ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะในรูปแบบการเรียนออนไลน์ของเรา เราก็จะมาต่อกันที่เรื่องอันตรายจากการแพ้อาหารนะ นักเรียนคะ บางคนเนี่ยเมื่อเขารับประทานอาหารบางอย่างไปแล้ว ร่างกายจะมีอาการผิดปกติ หรือว่านักเรียนอาจจะเคยมีประสบการณ์ตรงกับตัวเองด้วยก็ได้เนาะ เช่น อาการชา นะคะ บวม ร้อน คัน เป็นลมพิษ มีผื่นขึ้นนะคะ เวียนศีรษะ อาเจียน นั่นก็คืออาจจะเป็น กระบวนการเขาเรียกว่าการแพ้อาหารนะคะ การแพ้อาหารเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยพยายามต่อต้านอาหารชนิดนั้นที่เราทานเข้าไป หรือร่างกายเนี่ยพยายามที่จะกำจัดสารอาหารที่ไม่เหมาะสมกับร่างกายเนี่ยออกไปนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของร่างกายแต่ละคนนะคะ นักเรียนคะ ตัวอย่างนะ เช่น การแพ้อาหารก็คือบางคนอาจจะมีที่ผิวหนังผื่นแดงเป็นลมพิษผิวหน้าบวมนะคะ หรือเกิดกับกระบวนการหายใจแน่นจมูกนะคะ ไอจามนะคะ มีการอาเจียนเจ็บหน้าอก หรือที่ตามีอาการคันน้ำตาไหลตาแดงตาบวม ทางเดินอาหารนะคะ อาจจะมีแบบริมฝีปากลิ้นเพดานบวมปากคันแน่นคอปวดท้องคลื่นไส้หัวใจและก็หลอดเลือดอาจจะแบบหัวใจเต้นเร็วมึนงงนะคะ ความดันต่ำหรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าเป็นลมไปเลยถ้าเกิดกระบวนการแพ้อาหารมากๆนะคะ นั่นเลยคะอาหารที่เรามักพบว่ามีการแพ้ในเด็ก หรือว่าในวัยวัยผู้ใหญ่เช่นเดียวกันก็คือเช่นนะคะ นมวัวชีสเนยบางคนเขาแพ้ตัวโปรตีนที่อยู่ในนมเขาก็อาจจะเลือกอทานนมที่เป็นนมจากธัญพืชนมจากถั่วเพื่อชดเชยโปรตีนที่เขาต้องการในร่างกายจะได้ไม่ต้องขาดโปรตีนนะคะสองนะคะบางคนอาจจะแพ้ไข่ นะคะ สามก็คือเช่นธัญพืชบางชนิดบางคนเป็นโรคแพ้ถั่วปากอ้าอย่างเงี้ยคืออันตรายมากนะคะเวลาที่เลือกรับประทานอะไรเนี่ยจะต้องอ่านฉลากแล้วก็ดูส่วนประกอบให้ชัดเจนว่ามีส่วนประกอบของอาหารที่เราแพ้หรือเปล่า นะคะหรือบางคนอาจจะแพ้กล้วยนะคะ แพ้ข้าวสาลีเนี่ยซึ่งข้าวสาลีเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเอาไปทำเป็นแป้งข้าวสาลีที่ทำเป็นขนมปังใครที่แพ้เนี่ยก็อาจจะแบบว่ารับประทานขนมปังไม่ได้หรืออาจจะต้องรับประทานขนมปังที่ทำมาจากแป้งชนิดอื่นนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมักจะพบบ่อยก็คือแพ้อาหารทะเลเช่นกุ้งหอยปูปลาก็คืออาจจะแพ้พวกสารที่อยู่บริเวณตามเปลือกของอาหารทะเลพวกนี้ก็ต้องเลือกรับประทานให้ดีๆนะคะ นั่นเลยค่ะ การบอกว่าแพ้อาหารหรือไม่อาจจะทำได้โดยหลายอย่างเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองหนึ่งคือถามอาการก่อน หรือไม่ก็ไปตรวจร่างกาย หรือสอบถามประวัติของคนในครอบครัวด้วยก็ได้ว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยมีใครแพ้อาหารชนิดไหนไหม เพราะว่ามันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันที่เกี่ยวกับระบบพันธุกรรมของเราด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเราสืบทราบแล้วว่าเราแพ้อาหารชนิดไหนเนี่ย เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงรับประทานหรือก็สัมผัสกับอาหารชนิดนั้นนะคะ หรือไม่ก็ควรจะมียา ถ้านักเรียนแพ้รุนแรงก็ควรจะมียาติดไว้ เผื่อว่าเราแบบเผลอไปรับประทานหรือว่ามีอาหารที่เราแพ้เนี่ยติดมากับอาหารที่เรารับประทานไปได้จะได้แก้ได้ทัน หรือไม่งั้นเนี่ยก็คือต้องไปหาหมอหรือว่าพบแพทย์ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ ก่อนที่จะจบในกิจกรรมที่สี่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมเสริมนะคะ ให้นักเรียนลองตอบดูสิคะว่าถ้าสมมุติเนี่ย นักเรียนแพ้ถั่ว นักเรียนจะมีวิธีการเลือกรับประทานอาหารยังไง เพื่อไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยขาดโปรตีนนะคะ หรือนะคะ อันนี้เป็นข้อสองนะนักเรียนแก้ให้ครูนิดนึง อันนี้ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม หรือหากน้องนักเรียนเนี่ยแพ้นมวัว แพ้โปรตีนที่อยู่ในนมวัวเนี่ย นักเรียนจะให้น้องเนี่ยรับประทานแนะนำยังไงให้น้องทาน หรือว่าควรจะทำยังไงให้เสริมให้น้องไม่ได้ขาดโปรตีนนะคะ แล้วก็อันนึงก็คือถ้านักเรียนเองเนี่ยแพ้อาหารทะเลเนี่ย นักเรียนควรมีวิธีการเลือกรับประทานอาหารยังไง ข้อควรระวังยังไงในการรับประทานอาหาร เพื่อไม่ให้ขาดไอโอดีน ไอโอดีนก็คือจะเป็นวิเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในพวกอาหารทะเลเนาะ ส่วนมากคือจะอยู่ในเกลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ร่างกายเราขาดตรงนี้ เพราะว่าถ้าร่างกายเราขาดไอโอดีนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโรคคอหอยพอกขึ้นนะคะ นักเรียนจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ นักเรียนคะในสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบไปก่อนเนาะสำหรับใบงานนักเรียนก็ทำใบงานให้เรียบร้อยระบายสีตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปให้ครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ